ร้อยเครื่องเส้นร้อยบ่ถึงเส้นละ
หลังจากที่
ร้อยเครื่องเขาฟาดร้อยหา
ยุ่งกับการตั้งคานกำลังเทียบ
เออกะว่าให้มันขันขันออกจากได้นำ
คาน เทียบคาน
บ่ค่าแหวนตัว
อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก่อนสองอันนี้ไหม
ดึงใส่ให้มันตรงกันแบบ
แม่วับสร้าง
ดึงดึงเข้ามาหากันให้มันตรงกันเริ่มมีเสือกบ่
เกี่ยวกับอะไร
เสือกเสือกสิมาขึงนี่หาเครื่องให้มันดึงไปให้มันเครื่อง
มีดอกเสียงของอีเขียวอยู่เอามาเลย
ถ้าเรียนไปซื้อรถพอตมาว่ามันสิได้ขึ้นแต่มื้อเช้า
ซ้ำเก่าอยู่แรงครับนอดตามมุนบ่อยู่ไป
ใช่บ่
ฮะก็ก็วัดเอาพลิกตัวนี้มากกับเจ็ดสิบเจ็ดเส้นซ้ำกันนี้เลยนะ
มึงไปวัดเบิ่งของเก่ากลัวมัน62ครึ่งนี่มันคือสิไปไกล
เจ็ดสิบสอง
วัดเอาหน้าเหล็กตัวเฮาสิใส่งานตัวนี้ตัวข้างมันบ่ต้องไปหยังมันดอกตัวเฮาสิใส่งานตัวพี่หนีบเอาหมุนเอาถ้ามันกว้าง
เสียงแนวนี้บ่แม่
อืมๆบ่แม่นนี่แม่ค้านนี่แหมมึงสิเอานอกกับนอกก็ได้ในกับในก็ได้
ไม้กับเหล็กมันทอกันบอนต้องวัดเบิ่งหนามันดิเอาเฉพาะห้องในเดี๋ยวเอาห้องในวัดนี่เอา นี่ริมนี่กับริมนี่การไปวัดไม้ห้องในไม้กับอันนั้นมันความหนาความนี่
อันนั้นเสาหัวซุ่มบรรณอ้อมสร้างสามสิบห้าต้นนั่นมันเป็นไงมันว่ามันว่าได้มันบ่
หาพิธี
หึ
หาพิธีเอาส้นส้นมาหอดของ
ส้นบ่ได้ มึงไปส้นแนวนั้นบ่ได้เหล็กนี่มันบางมึงต้องส้นพี่ถ้ามึงส้น
เออเออเออบ่แม่นว่ามันลืมหรือจังไดสะดอกก็เลยทวนซื่อ
ส้นเหรอ
อืม
ๆครับ ครับผม
มึงวัดในกับในนั่น
เอาเอา
ถ้าสิวัด
มันเขาว่าหันเขาไปวัดส้นมันแน่เลย
ส้นอยู่หน้าไม้มันเต็มเหล็กมันเว้าเข้าไปความหมายนั่น
นายนี่นะส้นยัง จังสิได้ถามเราว่างานหลายบัวเราว่างานอิหยัง
เออมึงระวังทางข้างเอา
ตรงตรงนี้เจ้า
เห็นบ่เขา
แม่
ซุ่มอยู่พุ่นเขายัง
หนานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาผิด
ไม่หลายกว่าเฮา ยังสิบ่อึดเนี่ยเฮ็ดบาดนี้
แม่นอยู่บ่อยู่
มันบ่ได้เฮ็ดให้แต่ไทบ้านที่ละบาดนี้ลางเทื่อก็มันก็มีงานสร้างงานหยังมาจังซี่หยัง
การจำ
มึงวัดซื้อนี่เห็นบ่
เออมันเรียกแป้นมันได้หลายกว่าผ้าเสาหัวที่
อืม
เอาใส่ดีๆ
แล้วเนาะก็เรียกของมันนี่
ใช่
แม่นอยู่บ่
ตัวเมียนตัวละ
เออจะไปวัดน้ำมันเบิ่ง
คันคันเอาความในมันมันมันเป๊ะโลดดอก ถ้าเอาขอบในมันอย่าอย่าอย่าไปเอาทางนอกมันเพราะว่าไม้มันหนากว่ากัน
ไม่กับเหล็ก
เออมันเอาได้นั่น
คนละอย่าง
ถ้าเอาทางในได้การโลด
วัดเอา วัดวัดเอาห้อง
เออนี่มันวัดเอาเทิง
อืม
อืม
วัดปีนมันเอา
เฮ็ดจังได๋แต้มใส่บ่บาด
แม่นตัวนี้ออกไปเลย เวลาถอดก็ถอดแต่ตัวนี้ยกขึ้นหายคอหายของมัน
มันบ่หมุนเด้อเพลาล้อรถมันน่ะมันน้อยนักน้อยหนาส่วนสิหมุน เปลี่ยนสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ทันหมุนเดะ
บ่ไปตนหลุมแรง
ลูกปืนบ่แตกถ้าบ่มันบ่กัดเกียนกัดเพลามันก็
ลูกปืนก็เปลี่ยนง่ายคือหยังลูกปืน
แม่นถอดออก คุยฟุ้งออกเลย
คุยรวยออกมานำกันเหมือน
ยกขึ้นก็หมุนน็อตตัวก็
แต่กี้แก
เออถอดสลักออก
แต่กี้มันได้แก่ดูเนาะมันบ่มีรถแนวอื่นก็เอาแต่มันที่แก่ก็ได้เปลี่ยนดูทีละคราวเดียวลูกปืนแตกเพราะว่าแก่หนักหลาย
อืม มันฟัดมันมีหยังมัน
เอาส้น ส้นน้องเทิงหาเอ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 าหาที่ผาส้นขอบเทิงให้ให้ขอบตัวนี้มาสิหาหาที่ผาเส้น
ตัวแรกหรือตัวสองมึงวัดมา
มันก็สิทอกันตัว
บ่ละมันง่าเอามันง่าไปเรื่อยเนาะ
เออตัวนี้แหละ
สิไปทอกันจังไดมันก็ต้องเบิ่งว่ามึงวัดตัวแรกหรือตัวสองมา
พยายาม
ช่วยกัน
มึงวัดตัวใดอันนี้สองตัวได้เท่า
เออเดี๋ยวไปวัดโต๊ะข้างหลัง
มึงแทงหูน็อตทอกันบ่ซั่นถ้าหูน็อตก็วัดจากน็อตตัวนี้กับน็อตตัวนี้ติล่ะ
บ่บ่บ่ได้มันสิบ่คะกัน
ห้องมัน หัวน็อตบ่ทอกันแทง
เออ มันย่างอยู่หมดมื้อเป็นหยัง
ตัวท้าย
ห้าสิบสองครึ่ง
อืมมันแทงบ่ตรง
ข้างล่างต้องหาสองตัว
ห้าสิบสอง
แต่ว่ามันก็มันก็สิโคตรคือว่าเนาะไม่มันคนล่างสิหาสองเส้น
แม่นเอาให้
ตูดไปอีก
สูตรมันสิ
อืม ตูดไปทางเหนือนั่น
สูตรสูตรสูตรมามัน
ตูดไปเกือบติดหัวน็อต
มันก็ไหลมานำเลยไป
เคาะแม่
มันได้ห้าสิบสอง
ค้อนเคาะเคาะ
ตัวนี้เท่าใดก็มึงว่าห้าสิบห้า
อืมหาที่หาคือ
นี่มันได้อยู่นี่ห้าสิบห้า
เหลือคันตัวนั้นตัวหลังได้ตัวหน้าก็ได้เท่านั้นล่ะเอาเอาแต้มตัวหลังซะก่อนก็จังแต้มตัวหน้าเพราะว่าซ้ำหนึ่งก็ยันใส่ได้อยู่ดอก
โอ้แขมิล
เออ
นี่ลวดเชื่อม 2.6 มิลเบิ่งแต่กี้เชื่อมมัน
คันคันเฮ็ดซ้ำข้อมันสิบ่งามที่ละอุดลืดอยู่ทางในนี่ก็เลยเน้นเน้นความงามน่ะ
เออ
เฮ็ดขายเนาะ
โกบเหล็กลงก็เจาะรูออกซื่อมาอุดก้นนี่เนาะ ใส่สปริงรถก็บูทมีอยู่แล้ว เตรียมเหล็กใส่มันบางเพียงแต่ว่ามันได้แนบเหล็กมันได้เจาะ เจาะ เจาะยากเหล็กราง ดอกสวรรค์บ่ทนดอกเหล็กรางแนวนี้ขึ้นแท่นเจาะ
โว้ย
แม่นมันต้องขึ้นแท่ง
ไปแท่น
พากันไป
กอง กองเอเล่อยู่
มันไปแท่นแท่นพญาพม่าจั่งสิได้เหล็กรางแนวนี้มากตำแหน่งรูกันกากบาทไปก็เจาะลงเจาะลงโลดจั่งสิได้
จอบ่หั้น
แท่นเจาะจั่งนิ่งมันก็ตรงนำรูน็อตก็ตรงพร้อม สวรรค์เรามัน
เดี๋ยวมันสี่อันบ่บานพับ
มันมีคำน่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ย
ไปร้านอยู่อำเภอว่า มีอยู่หกอันบ่
อืม
โอ้ยไปจริงเจริญบางเนี่ย
อืมบ่
มีเบิดเนี่ย
บ่รู้แหล้ว
เออระว่างแพงครบหมดเอาหลายบ่ของมัน
ไปร้านอิหยังเกาะวัน วัด
คือบ่ไปหาบริการติ๊ก
รู้แหล้ว ไปนำอ้ายแมนเนาะมื้อวาน
การเก่าก็มี ไม่เยอะเกิน
ผู้สิ ผู้สิซื้อกับผู้ไปซื้อบ่แม่นผู้เดียวกันเนาะ
บริการติ๊กเขาสิจะเกิดเดี๋ยวหน้าหน้าได้หน้าสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วมีหมดตีบักใหญ่ก็มีหมดราคา
สั่ง สั่งเอานะ
ไทยก็โอภา
ดึงเสื้อไปละหาศูนย์กลางทั้งหุ่นทั้งหัวนี่
มันเป็นหยังนี่ เป็น เป็นชุบมาบ่
อืมชุบขาวซื่อๆเล็กนะชุบชุบเพิ่มราคาเลยแต่บ่ชุบเพิ่มบ่เพิ่มราคา
ครับราคาว่าซ้ำซ้ำกันบ่มีสี่ตัวกัน
ชุบกับราคาเพิ่มไปอีกขาย
บ่ซุมเขามาไว้แล้วใส่รถดำรถสิบล้อ
ลำที่เราเขาใจดีอยู่นี่
โอ้ น่าอยู่เดะตัวนี้
มันอยู่อยู่แมันบ่ได้อยู่เป็นบ่กึ่งกลางนั่น
แต้มด้วย แต้มที่ล่ะ
ตอน ขึงเชือก
ตู้เชื่อมไปหันกับแต้มตะปูหน่อยๆใช่หัน
ถ้าได้หาเศษเหล็กว่าอัน
นี่มันมันอยู่เพียงนี่พอดีเลย
ใส่อยู่เพียงตัวนั้น
อืมเพียงใส่
ตะปูซับ
มันคือบ่ทำกันบัดหือมึงแต่เหล็กทำกันวะ
เป็นซ้ำอยู่ตัว
นี่
สี่สี่เมตรห้าสิบ
ข้อยว่าสิท้วงอยู่
อืมแม่นบ่ล่ะ
ปลาย ปลายมันคือบ่ส่ำกันว่าสิท้วงอยู่
นี่ก็วัดมานี่ก็เมตรนี่นั่นก็เมตรนั่นขีดอยู่อย่างคืนนั่น
เราบ่ซ้ำก็สร้างมันหัวมันซื่อหรอกมันบ่เกี่ยวกันหรอกตัวนี้
เอ้ามันก็เฮ็ดยากตั่ว
หัวย่นย่นย่นเขาดิล่ะ
จับเบิ่งทีละเสียนเบิ่ง
ฮะมันบ่เกี่ยวกันนะ
แต่บ่เกี่ยวกับหัวดอก
เออมันบ่เกี่ยวกับหัวมันหรอก
มัน มันอยู่นำอั่นสลักกันพู้น
เส้นนี้วะ
แม่นใส่ตัวนั้นตัวสั่นตัวยาวไปมันเลยมันกวมหัวก็ได้
เส้นกัน
ลองตัดว่าซ้ำกัน
เส้นกันหลายเส้นอยู่
ประมาณสามเซน
เรื่องกันเกือบเส้นแม่นอยู่บ่
เดี๋ยวนี้ขั้นเบิ่งทางนี้ก็เรียนเกียบเส้นเลย
นั่นล่ะซ้ำซ้ำมันเลยไป
ย่นหัวเอาเอาทางนี้ก็ได้
ตลับเมตรวัดหรือเอาเหล็กทาบกันเอา
มันเอาตลับเมตรวัดเองมันนี่
เอามัน
ว่ามันก็สิตรงอยู่นะแหล้วเขา
มัน มันมันบ่เกี่ยวกับหัวมัน เพราะว่ามันมีข้อสลักขีดออกมา
เอาข้อ เอาข้อทาบเอาเลย
เออยิงครับยิงยาวเลย
ที่ข้อข้อมีกวมกวมออกมาผีสิบเส้น
โอ้บ่ซื้อสีมาเฮ็ดสลักใหม่ เอื้อ
สีเขียวบ่มันสีแดง สีแดงนี่เลี้ยวเห็นอยู่
เขียวอิหยัง
สีแดงนี่เลี้ยวเห็น
เขียวอิหยังเนี่ยเขียว เขียว เขียวอยากออกมุกพู้นหนึ่ง
เขียวบักนาวเขียวนี่เลย
สีฟ้ามุกอิหยังประมาณนี้ล่ะ
ไม่ใช่
เอ้ยมึงไปเอาแนวอัดจาระบีนำไอ้เทมาเด้อนี่
เดี๋ยวออกใบก่อน เอาเจ้าบีเรานะใส่รถ
เห็นโอ้ก็ลูกโป่เกียร์สูอมล่อมอยู่
ของดีเลย
สูมาแต่ไสสู
ของแท้ของดี
ออกปรับได้คือเขาเขาตะจอยเนี่ยแพงแพงไปหนา
อือ มันหนาส่ำเหล็กรางพอดีเนาะตัวอัน มันอยากบางโพดอยู่
บางตัวหน้าก็ใส่เลขบางครับ
เราใส่สองหล่อ
ไอ้แผ่นหนึ่งงอๆครับ
ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ เทียบคานแล้ว
สองหลอดไปก็ได้ว่าจะติดขีดตรงลมเหมือน
เตรียมออก ขึ้น
ช่องรถ
แท่นมันสิเป็นจั่งใดครับผมส่ำนี้แหละครับ คลิปนี้